รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับเพื่อประชุมหาแนวทางในการขับเคลื่อนการศึกษาแบบบูรณาการในเขตเศรษฐกิจพิเศษสงขลาครับ พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมขับเคลื่อนการศึกษาแบบบูรณาการในเขตเศรษฐกิจพิเศษสงขลาโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งผู้บริหารทุกสังกัดภายในจังหวัดตลอดจนนักวิชาการผู้แทนภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการศึกษาให้มีความหลากหลายเป็นแหล่งการเรียนรู้ครบวงจรองค์ความรู้ในด้านอาชีพสังคมเศรษฐกิจการศึกษาศิลปวัฒนธรรมการค้าการเมืองและเทคโนโลยีสารสนเทศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการประชุมว่า จากการที่คณะกรรมการนโยบายพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษได้กำหนดให้จังหวัดสงขลาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ จึงได้มีการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษามีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและมีแผนปฏิบัติการในการเตรียมคนให้ก้าวสู่พื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดโดยเน้นการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่ทักษะอาชีพและการจัดการศึกษาแบบทวิศึกษา
แล้วก็เป็นทีมงานแล้วก็ผมเห็นมีคณะทำงานพื้นที่ที่สี่เราก็จะดำเนินการอย่างนี้ต่อเนื่องมาเสนอมาพูดคุยกันมาประสานงาน การจัดการศึกษาทุกระดับนะครับตั้งแต่ขั้นปฐมวัยขั้นพื้นฐานในระดับอาชีวะก็มีความสำคัญมากระดับอุดมศึกษานะครับทุกส่วนราชการก็ได้มานำเสนองานเพื่อให้เกิดการประสานสอดคล้องเชื่อมโยงกันเป็นการบูรณาการกันแล้วก็จัดทำแผนให้เกิดประสิทธิภาพก็เริ่มดำเนินการในเรื่องของงานเนี่ยมาตั้งแต่ต้นปีการศึกษาแล้วที่ผ่านมานะครับแล้วก็เมื่อได้มีการนำเสนอแล้วก็ให้เน้นย้ำในเรื่องของการที่จะดำเนินการตามแผนงานต่างๆอย่างบูรณาการให้เกิดประสิทธิภาพเพื่อให้สอดคล้องกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและก็ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศนะครับอันนี้ก็ได้มานำเสนอแผนงานกันแล้วก็จะมีการดำเนินการในเรื่องของการบูรณาการเพื่อให้สอดคล้องกับ วัตถุประสงค์ปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ
จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสะเดาขันชัยกัมพลานนท์อนุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบหก โดยมีนายเกษมทองปัญจาผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับ และได้ชมนิทรรศการของโรงเรียนในโครงการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาแบบบูรณาการในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ปัจจุบันโรงเรียนสะเดาขันชัยกัมพลานนท์อนุสรณ์มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ช่วงชั้นที่ สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ช่วงชั้นที่ สี่ โดยมีการปรับหลักสูตรการเรียนการสอนให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน หน่วยงานต่างๆ และได้เน้นเรื่องทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร
โรงเรียนได้เหรียญทอง ในเรื่องของหลักสูตรการจัดการการสอนในเขต พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลานะครับ เมื่อโรงเรียนได้รับ มาทราบเรื่องนี้มาว่าต้องดำเนินการและโรงเรียนเข้าโครงการด้วย อันดับแรกก็คือโรงเรียนเนี่ยสำรวจความต้องการของ ลูกๆว่าเขาสนใจอะไรบ้างนะครับ อันดับสองคือผู้ปกครองต้องการให้ลูกๆเขาเนี่ยมีอาชีพอะไรในทางที่ว่าเราเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะครับหลังจากนั้นปั๊บเราไปสัมภาษณ์หน่วยงานต่างๆ เช่น สถานประกอบการ ชุมชน หน่วยงานราชการอำเภอตำรวจศุลกากรด่าน ว่า ในเมื่อเราเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเขาต้องการบุคคลแบบไหนนะครับเมื่อได้ข้อสรุปมาปั๊บเนี่ยเราก็มาปรับปรุงหลักสูตรของเราในโรงเรียนที่มีหลักสูตรเก่าอยู่เนี่ยหลักสูตรเดิมเนี่ยเราก็ปรับปรุงหลักสูตรเพื่อให้เข้ากับความต้องการของชุมชน นอกจากนั้นปั๊บเราก็ไปเข้าโฟกัสกลุ่มในเรื่องของจังหวัด เช่นแรงงานจังหวัดหอการค้า แล้วก็ พวกจังหวัดต่างๆ มาอะไรต่างๆเข้าเข้ามาร่วมว่าในเมื่อเราเป็นเขต เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเราต้องการบุคคลแบบไหน ก็ได้ข้อสรุปมาว่าเราต้องการบุคคลที่เขาต้องการเน้นเรื่องของความขยัน ความอดทน และความเสียสละนั่นคือเขาต้องการ ส่วนองค์ความรู้เขาบอกเขามาสอนทีหลังได้นะครับ เมื่อเราได้งั้นปั๊บเราก็มาปรับปรุงหลักสูตรของเรา แล้วก็ปรับปรุงไปปั๊บก็เข้ากระบวนการของโรงเรียนที่เรื่องของการปรับปรุงหลักสูตร และทดลองใช้ไปแล้ว หนึ่งภาคเรียนในชั้นม หนึ่งและม สี่เมื่อภาคเรียนที่ผ่านมา แล้วก็สรุปผลว่าที่เราทดลองใช้นั้นน่ะในในจำนวนม หนึ่ง สองห้องม สี่ สองห้องเนี่ยผลเป็นอย่างไรก็ผลเป็นที่น่าพอใจว่าเราเน้นเรื่องของภาษาที่เราเพิ่มเติมเข้าไปที่เขาต้องให้เราเพิ่มเติมภาษา ปรากฏว่าผลว่านักเรียนเนี่ยมีพัฒนาการด้านภาษาเนี่ยเพิ่มขึ้น จากการทดลองใช้ในสี่ห้องเรียนครับ
นอกจากนั้นทางโรงเรียนยังได้เปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช โดยมีการจัดการเรียนการสอนด้านองค์ความรู้และการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อรองรับการขยายตัวของภาคธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษอีกด้วย
อำเภอชายแดนแห่งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีในคอรมอนะครับว่าเป็นเมืองเล็กเมืองพิเศษปีที่แล้วนะครับ
โรงเรียนเราเนี่ยมีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งซึ่ง อาจจะเหมือนกับในหลายๆโรงหรือไม่เหมือนแต่ว่าเรามีหลักสูตรเฉพาะคือหลักสูตรของปวช เป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพที่เราเสียตั้งแต่ปวชหนึ่ง สองและสามเรารับปีละหนึ่งห้องเรียน สาม สี่สิบคนนะครับ นักเรียนกลุ่มนี้จะเรียนในแผนกของบัญชี เป็นปวชของแผนกบัญชี แล้วก็เรียนปเรียนปวชปีหนึ่งพอปีสองปั๊บเนี่ยนักเรียนต้องออกฝึกงานจำนวน หกสิบชั่วโมงเออโทษหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมง นักเรียนจะฝึกงานในในในตอนปิดภาคเรียน สถานที่ฝึกงานก็คือหน่วยงานต่างๆในราชการที่ในอำเภอสะเดาและห้างร้านและเอกชนซึ่งเราส่งไปเนี่ยเขารับทุกหน่วยงานและก็เขาฝึกงานให้เราอย่างดีเพราะลูกเราไปฝึกงานปั๊บมีบางมีบางบริษัทมีบางหน่วยงานให้เงินลูกด้วยนะครับมีบางบริษัทที่ลูกไปฝึกงานเป็นพาร์ทไทม์อยู่แล้วพอเราส่งไปฝึกงานปั๊บ เขาจะตัดเบี้ยนั้นเพราะถือว่าเป็นลูกฝึกงานแต่ในเรื่องนี้เราจะไม่บอกบริษัทว่าเราส่งไปฝึกงานแต่ให้ลูกฝึกงานโดยปกติแต่เราเป็นรู้ที่เป็นที่ปกติของเราว่าเราให้ลูกไปฝึกงานอยู่ อันนี้ที่เราทำมาได้พอขึ้นปีสามปั๊บแล้วก็ลูกก็มีสถานประกอบการที่เห็นเมื่อกี้ว่ามีกลุ่มอาชีพอาชีพอาชีพที่ลูกจะทำต่อไปและผลของปวชที่เราจัดแต่ละปีนะครับลูกจบมาปั๊บเนี่ยนะครับลูกจะได้เรียนต่อปวสบางคนก็เป็นต่อบางคนก็ออกประกอบอาชีพเลยและที่น่าภูมิใจคือว่าปวชเราเนี่ยมีลูกของเจ้าของร้านที่อาจจะเป็นร้านใหญ่สุดในสะเดาเรียนปวชเราและจบปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับคือลูกของร้านปัญญาทิพย์เนี่ย เขาไม่เรียนสายสามัญให้เรียนสายอาชีพเพื่อจะมาบริหารกิจการของเขาเองนี่คือความต้องการของชุมชนในสะเดาครับ